มีอยู่คราวหนึ่งวูบไปเลย ขณะที่สวดมนต์นะวูบปุ๊บไปอย่างเงี้ยมันนิ่งไปแล้วตัวแต่ว่ามันช่วยตัวเองไม่ได้มันมันอ่อนแรงกล้ามเนื้อเราเนี่ยอ่อนแรงหมดเลย จนกระทั่งนั่นก็ แสดงอาการชัดขึ้นมาแล้วเราเจ็บข้างในแล้วเนี่ย เป็นอย่างนั้นพอเริ่มเดินเดินเดินก็เดินไม่ได้ล้ม ยกยกอะไรปุ๊บเซ เหมือนบ้านหมุนเนี่ยเดินแล้วเหมือนเหมือนเราอยู่ในเรือโคลงอุ้ยนึกจะล้มก็ล้มคว้ามับมับคว้าไม่ทันก็ขมำเลยทั้งหัวทั้งแขนไปเยอะเลยตอนนี้เลยกล้ามเนื้อตรงช่วงนี้ล้มไปกระแทกกระปูนตอนนี้มันเอ๊ะนี่มันสิบกว่าปีอาการนี้มันยังไม่หายเนี่ยเลยรู้สึกได้ว่าตัวนี้มันมันกระแทกออกมาอีก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้ให้เกียรติกับทางคลินิกแล้วก็จุกนะคะ ในการสัมภาษณ์ถึงผลการรักษานะคะ คุณแม่ได้เข้ามารักษากับทางคลินิกอะค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ครั้งนี้ก็คือมารักษาเป็นครั้งที่สาม
ค่ะ
นะคะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์อะค่ะว่าร่างกายเนี่ยได้มีความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะครั้งนี้เนี่ยร่างกายยังดีอย่างต่อเนื่องไหมคะคุณแม่
ค่ะ ต่อเนื่องขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สดชื่นขึ้นแล้วก็มีความคล่องแคล่วมากขึ้น
ค่ะ
จากตรงที่สังเกตจากตัวเองได้
ค่ะ
อาการของที่เป็นอยู่ก็คือห่างลงห่างลงครั้งซึ่งปกติจะทีทีทีจนรับไม่ไหวอย่างเงี้ย
ความทรมานหรืออาการต่างๆอะค่ะมีมีอะไรบ้างคะคุณแม่ที่คุณแม่บอกว่าห่างลงไปเรื่อยๆ
ห่างลงก็คือการกระตุกของกล้ามเนื้อช่วงไหล่ด้านขวาเนี่ยที่เป็นมากอยู่โดยประจำมีอาการมากอยู่ตั้งแต่เริ่มเดิมทีแต่พอมารับการรักษาครั้งแรกวันแรกกลับไปก็พักผ่อน พอตกเช้าขึ้นมาก็รู้สึกดีขึ้นไม่ทรมานบิดมากอะไรเงี้ยมันเหมือนลักษณะแบบเราผ้าบิดผ้าน้ำแห้งอย่างเงี้ยนะคือเจ็บปวด แล้วพอมาวันที่สองมาครั้งที่สองก็กระเตื้องขึ้นอีกคือห่างลง แต่มีอาการขึ้นมันจากที่เป็นอยู่อะ เรามันมากตรงนั้นขึ้นมาแล้วตอนนี้มันจางลงแล้ว อย่างนั้นแล้วความรู้สึกในจิตใจเราก็รู้สึกว่าดีขึ้น ไม่วุ่นมันไม่ร้อนรุ่มเพราะเวลาเรานอนแล้วมันจะร้อนขนาดให้ให้อยู่ในที่อากาศแอร์แล้วรู้สึกว่าทนจะไม่ไหวอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนทานน้ำแข็งก็ไม่ได้ยิ่งร้อนหนัก มาหาน้ำร้อนก็เหงื่อการแตกเพราะด้วยโรคความดันสูงที่เป็นอยู่ไม่ถูกกันมากๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอาการอ่อนล้าการเดินไกลๆหรือต้องทำอะไรอย่างเงี้ย ไปไหนๆอย่างเงี้ยยอมแพ้เลยอะ แต่วันนี้รู้สึกว่าเดินได้มากขึ้นสามารถเดินออกกำลังได้ไม่งั้นจะรู้สึกเหมือนอึดอาดอึดอาดเหมือนเต่าเลยอะยกขาก็ทรงตัวไม่อยู่ที่จะเดินจะล้ม ที่ได้มารักษานี่ได้ครั้งที่สองคนใกล้ตัวที่ไม่รู้ว่ามารักษาตรงนี้ ก็มีการทักทายว่าทำไมรู้สึกว่าดูคอด้านหน้าเกลี้ยงขึ้นอย่างนี้ค่ะ แต่จะไม่ได้บอกว่ามาที่ไหนตรงไหนอะไรหรือว่าไปรักษายังไง ตรงนี้ค่ะมีความรู้สึกสดชื่นขึ้นกำลังวังชาที่มีอยู่ในการก้าวเดินและอะไรเงี้ยก็มีกลับมามากขึ้นนะคะอย่างนั้นจากที่คุณหมอให้การดูแลรักษาตรงนี้ไปแค่สองครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอาการปวดต่างๆตามข้อนะคะที่คุณคุณแม่มีเนี่ยดีขึ้น ซึ่งตรงนี้ส่งผลถึงในเรื่องการนอนด้วยไหมคะคุณแม่
ค่ะ การนอนที่แรกเลยแล้วก็คือหลับไม่ได้หลับไม่ลึกนอนไม่อิ่ม
ค่ะ
พอหลับไปหัวค่ำไม่ยอมหลับไปหลับห้าทุ่มเที่ยงคืนเอาตื่นขึ้นมาตีหนึ่งกว่าเรียกว่าเหมือนหลับไปได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ต้องทนนอนพลิกไปพลิกมากว่าจะหลับอีกนั่นคือผลการนอนตอนแรกที่เรียกว่าแย่มากๆแล้ว จนรู้สึกว่ามารักษานี่หลับได้ลึกขึ้น
ส่งผลถึงเรื่องความคิดนะคะในเรื่องของการทำงานช่วงระหว่างวันด้วยไหมคะ
มีค่ะ ดีขึ้นดีขึ้นทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ความที่ร่างกายเราเคย อึดอาดหรือทำอะไรได้ช้าลงความคิดก็ช้าลงจะคิดทำอะไรต่างๆเนี่ย เรารู้สึกไม่อยากจะคุยจะพูดกับใครเรื่องอะไรต่างๆเคยเป็นคนคล่องแคล่วแล้วกลายเป็นคนอืดอาดเนี่ยตอนนี้ก็กลับมารู้สึกว่าคุยดีขึ้นสีหน้าเรามีความรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นอย่างนี้ฮะ แล้วการอะไรที่จะทำอะไรรู้สึกมันทนได้นานขึ้นมาระดับหนึ่งละ อย่างนั้น ถ้าเขาร้อนกันจัดๆเนี่ยเราก็ยังพอทนได้น้องยังว่าร้อนไหมทุกทีนะสู้ร้อนไม่ได้แต่วันนี้คืออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาว่าจริงๆเหรอว่าจริงรู้สึกว่าดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆอากาศช่วงนี้ก็คือร้อนมากนะคะ
ร้อนอยู่ค่ะก็คิดดูแค่อาทิตย์เดียวประมาณนี้เกือบไม่กี่วันนี้สุดๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ในนี้เรารู้สึกว่าร่างกายเรารู้สึกรองรองรับจากตรงนี้ได้ ก็เลยว่ารู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆค่ะ
ค่ะ อาการเริ่มต้นที่คุณแม่เป็นนะคะมันประมาณกี่ปีคะโดยรวมทั้งหมดอะค่ะคุณแม่
ตั้งแต่ห้าสิบสี่ประมาณประมาณนั้นฮะ
ค่ะ
แต่คิดว่าเรายังแข็งแรงอยู่ ยังทำได้ ยังทนต่อได้
ตอนตอนนั้นอาการเท่าตอนนี้ไหมคะคุณแม่
ไม่ขนาดนี้มันมันมันทนได้มันปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้
ค่ะ
ยังทำนู่นทำนี่ได้ ก็ทำได้เยอะอ่ะเหมือนว่า รับอะไรได้หลายๆอย่างจนไม่รู้ว่าตัวเองป่วยอย่างนั้นก็เลยคิดว่านิดหน่อยอ่ะทานยาแก้ปวดไป
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันเมื่อยล้าเอาหมอนวดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ารู้สึกร่างกายอ่อนแอเอาอาหารเสริมเข้าไปอย่างนั้น
ค่ะ
เอ๊ะหนักๆเข้า หรือว่าเป็นเพราะอ้วนไปมันยิ่งอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นหนักก็ไปอีก เลยไม่เข้าใจตัวเองจนกระทั่งมันไม่รู้ว่ามันเป็นมากขึ้น
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นจน รู้สึกไม่ได้อะว่าเราจะคิดไปว่าเราจะทำอะไรดี จากตรงที่บางทีนะหมอนวดนะสักประมาณเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเอาขยับมาสองอาทิตย์คือเพิ่มขึ้นตอนนี้ไม่ใช่สิ อาทิตย์หนึ่งขยับมาอีก
ค่ะ
ตอนนี้มันแทบจะสามวันเนี่ย แล้วเคยนวดแค่ชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงเพิ่มตอนนี้มาห้าชั่วโมง
อืม
ก็เลยบอกเอ๊ะชักไม่ไหวแล้วเริ่มอยากกล้ามเนื้อมันไม่ไหวพอ
ค่ะ
ยิ่งบีบไปก็ก็บอกว่าเนื้อมันเหลวมากอะไรต่ออะไรมากเอาเอ๊ะยังไงหรือจะกินน้อยเอ๊ะก็ไม่ใช่มันขาดสารอาหารอะไรอย่างนี้ เอ๊ะคนดูก็ไม่รู้ จนกระทั่งน้องที่บีบอยู่ชุดแรกวิ่งไปบอกพวกพี่ๆที่เคยนั่นแม่ไม่ไหวแล้วอย่างนั้นนะอาการถ้าจะไม่ไหวจริงๆหนักมากอะไรเงี้ย แต่ก็ยังห่วงคนอยู่ข้างหลังใกล้ๆเราก็ต้องอาศัยเราอย่างเงี้ยไอ้ใจไปห่วงคนอื่นเลยร่างกายตัวเองทรุดไม่ได้ดูร่างกายตัวเองไม่ดูสมรรถภาพตัวเองว่าทำได้แค่ไหน จนบางครั้งมองดูว่าเหมือนกับว่า อะไร ทำแล้วมันไม่ได้เรื่องทำออกมาทำไมงานอย่างนี้อะไรแบบนี้เลยคิดโทษตัวเองแล้วว่าเออจะทำแล้วมันจะพลาดไหม เนี่ยคือผลของความคิดว่าร่างกายเราเริ่มรวนลงรวนลง จน มีอยู่คราวหนึ่งวูบไปเลย ขณะที่สวดมนต์นะวูบปุ๊บไปอย่างเงี้ย
คือไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่รู้ตัว เขารู้สึกว่าแบบทนทนทน ทนเพราะทุกคนก็ไม่รู้ว่าอาการที่ร่างกายเราทนไงพอสวดมนต์แล้ววูบไปพระมาเทศท่านก็บอกไม่อะไม่สบายเหรอมันนิ่งไปแล้ว
คือตอนนั้นคุณแม่รู้ตัวไหมคะ
หู รู้ตัวแต่ว่ามันช่วยตัวเองไม่ได้มันมันอ่อนแรงกล้ามเนื้อเราเนี่ยอ่อนแรงหมดเลย
ช่วยตัวเองไม่ได้
เป็นอย่างนั้น เขาก็มาเราดมนวดใหญ่ จนกระทั่งนั่นก็ แสดงอาการชัดขึ้นมาแล้วเราเจ็บข้างในแล้วเนี่ย เป็นอย่างนั้นพอเริ่มเดินเดินเดินก็เดินไม่ได้ล้ม ยกยกอะไรปุ๊บเซ เหมือนบ้านหมุนน่ะเดินแล้วเหมือนเหมือนเราอยู่ในเรือโคลงอุ้ยนึกจะล้มก็ล้มคว้ามับมับคว้าไม่ทันก็ขมำเลยทั้งหัวทั้งแขนไปเยอะเลยตอนนี้เลยกล้ามเนื้อตรงช่วงเนี้ยล้มไปกระแทกกระปูน
อื
มันเลย พอทำงานล่วงจากนั้นไปมาบีบนวดมั่งตอนนี้มันเอ๊ะนี่มันสิบกว่าปีอาการนี้มันยังไม่หายเนี่ยเลยรู้สึกได้ว่าตัวนี้มันมันกระแทกออกมาอีก เขาก็เลยว่าเออเจ็บคือตัวเราป่วยคือตัวเราคนอื่นไม่มีใครรู้เลยอะไรเงี้ยยิ้มอย่างเดียว มองดูให้โลกสวยอย่างนั้นเออช่วยคนอื่นได้อะไรอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ความเจ็บไข้ของเรามันทวีทวีจนทรุดลงต้องอาศัยน้องที่มาด้วยเนี่ย
ค่ะ
ไปตลาดเคยหิ้วของอะไรแต่อะไรได้ตอนนี้ต้องให้เขาหิ้วคนเดียว ทีนี้ทุกอย่างก็คือสมองเราเริ่มทำงานไม่ไหว สมองเริ่มเฉื่อย เคยคิดอะไรมองไปแล้วมันเห็นไกลๆกว้างๆตอนนี้มองอยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ต้องมองให้เพ่งนานอีกนี่คือสติปัญญามันด้อยลงไปด้อยลงไป เลยว่าเอ๊ะข้างในมันแก่ขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยจนต้องอุทานตัวเองว่านี่เราแก่มากขนาดนี้เลย แล้วมันเป็นหมดเลยนะหมอคะจมูกจเมิกมันก็เริ่ม เอ๊ะคันตามตัวอยู่ดีๆก็แพ้ง่าย
ส่งผลไปที่ผิวพรรณ
ทุกอย่างเลยฮะทุกอย่างเลย
ค่ะ
ลำคออยู่ดีๆก็เป็นหวัดง่าย
ค่ะ
พอกระทบฝนหน่อยโดนตอนนี้เป็นไข้สลายหลายวัน เนี่ยคือส่วนเสียในร่างกายหลายอย่าง ซึ่งเราเคยกินยาได้อะไรเงี้ยหายไปอ่าน้องคนนั้นบอกยาดีเอา น้องคนนี้บอกอันนี้ดีเอา จนเด็กที่อยู่ด้วยบอกแม่ยาแขวนเต็มห้องเลยเนี่ย
ค่ะ
กินก็ไม่ไหวหมดก็ไม่หมดเลยทำยังไง
แล้วพอย้อนย้อนคิดกลับไปพวกยาอะไรต่างๆหรืออาหารเสริมต่างๆอะค่ะที่เราทานน่ะค่ะมีส่วนช่วยเรามากน้อยขนาดไหนคะคุณแม่
เนี่ย อืม มันรู้สึกว่ากระตุ้นได้ทีแรกพอหนักๆเข้ามันเหมือนไปบิดกัน เอ๊ะเรากินหลายอย่างชนกันหรือเปล่าเอาหยุดกินทีละตัว มันก็ไม่ดีขึ้นอะไรอย่างนั้นเอ๊ะหันไปทำไงหนักๆเข้าเดินไม่ค่อยออกแล้ว ก้าวออกไปที่ว่าคนใกล้ๆไม่ออกกำลังกายโถมันไม่ไหว จนกระทั่งแม่เขาอีกคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
น้องที่ดูแลบอกหนู คนที่เป็นโรคอย่างเงี้ยเขาช่วยตัวเองไม่ได้เหรอลูกว่าอย่างเงี้ยเนี่ย หนูต้องดูทุกอย่างเลยหนักๆเข้าจะไปห้องน้ำยังต้องให้เขาพยุงไปอ่ะถึงขั้นนั้นน่ะ เลยว่าเอชักท้อแล้วอ่ะ นี่เป็นมากขนาดนี้น้อง เลยไม่รู้จะคิดยังไงอ่ะค่ะ อาการจากเริ่มที่ ป่วยจากเล็กๆน้อยๆแล้วคิดว่าโอ๊ยนิดเดียวโอ๊ยไม่เป็นไรอย่างนั้นเนี่ย โอเคหายาตรงนี้ก็หายเคยกินตัวนี้ก็หายอะ ไป ออกกำลังตรงนั้นโอ้ยิ่งหนักลงเราก็เลยว่ากล้ามเนื้อเราออกกำลังไม่ได้ คิดไปอย่างนั้นเลยว่าจะนอนก็ปวดหัวจะขยับเร็วๆก็หน้าหมุน เลย ต้องเบรกตัวเองอะค่ะ
ตัวช่วยต่างๆอะค่ะ พวกยาหรืออาหารเสริมต่างๆที่คุณแม่ใช้ช่วยรักษาตัวเองก่อนหน้านี้ค่ะ ประมาณกี่ตัวคะคุณแม่
โอ้ยรวมยี่สิบชนิดนะคะ
ค่ะ
คือทานชนิดนี้ว่าเอาดีเอาหมดอันนั้นเอาหมดยังไม่ทันหมดทานนั้นเลยเอาอาการเราเปลี่ยนแปลงน้องบอกเอานี้สิดีเอาเดี๋ยวภูมิแพ้มาเอานี้สิดีคือรวมแล้วรวมยี่สิบกว่าชนิดแขวนอยู่ที่เต็มห้องเลยค่ะ
คือการที่เราจะเปลี่ยนไปใช้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวตัวเดิมเนี่ยคือเริ่มไม่ได้
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดแต่ไม่ได้ผลใช่ไหมคะ
ยังเลย ไม่ได้ผลแล้วไม่ได้ผลกับตัวเราเองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือต้องกองไว้ก่อน ไม่ใช่ไม่เสียดายนะ ตังทางนั้นเลยเรื่องของอาหารเสริม <laughs> ตังทางนั้นเลยอะไรดีก็ต้องเอามันร้อนวูบวาบเหมือนคนอยู่ไฟเลยนะหมอคะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม
ที่อาการร้อนแบบนั้นเนี่ย คือเหมือนเราไปอยู่ในเตาอบหรือว่าห้องซาวน่าแบบนั้นนะคะตอนนี้พอหนักๆเข้าหัวนี่แหละค่ะมันทนไม่ไหว อ้าวหมอที่นวดมาบอกแม่ต้องไปอบซาวน่ามั้งไม่ถูกกันเลยไปให้เขาประคบกลับมาผื่นเต็มตัว แพ้อีกเอาสมุนไพรเอาหมอว่างั้นนะเอามาทาอุ้ยไม่ได้อีก มันพลิกล็อกหมดเลยในร่างกายมัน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 ผลักออกหมดเลยไม่รับแล้ว เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้
แล้วอาการที่คุณแม่เคยบอกว่าก่อนหน้าที่จะรักษานะคะที่รู้สึกเดินทรงตัวไม่ค่อยได้เหมือนงงๆลอยๆอะค่ะคุณแม่
มันเซเลยค่ะพอลุกขึ้นปุ๊บก็หน้ามืดก่อนพอเสร็จเอานั่งที่สูงๆนั่งเตี้ยๆไม่ได้พับเพียบไม่ได้
ค่ะ
ก็ไปนั่งเก้าอี้สูงๆมาทำเสร็จว่าจะลุกขึ้นยืนมันยืดหมดเลยนะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วมันโคลงโคลงคือคือจับอะไรแล้วมันจะเซส่วน เหมือนเราก้าวเรือแล้วเรือมันทงเทงทงเทงอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นอยู่บนเรือ
เออเปล่าเลยลักษณะเหมือนเราอยู่บนเรือเลย
เราเดินธรรมดาค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องคว้าอะไรก็เอ๊ะ เอานี่เราทรงตัวไม่ดีอาการทรงตัวไม่ดีแล้วมันไม่อยู่จะยืนน้องจับปุ๊บพอนั้นนะอ๋อทำไมทำไมล้มไปเลยค่ะ แล้วก็ล้มไปเลยพอคว้าปุ๊บเนี่ยบอกเขารับไม่อยู่เลย
ค่ะตอนนี้อาการพวกนี้เป็นไงบ้างคะคุณแม่
ช่วงนี้รู้สึกดีขึ้นอาการทรงตัวก็ดีขึ้นค่ะกลับมามีกำลังดีขึ้น
ค่ะ
ความที่จะเริ่มไม่ออกกำลังก็คือเริ่มเดินที่คุณหมอบอกหัดโยคะบางทีมันเคยได้แต่ไม่ได้ นะพอยืดยืดไปเนี่ยมันยืดหมด แต่มาวันตอนนี้รู้สึกว่าเราเดินได้มากขึ้นค่ะออกซิเจนในร่างกายรู้สึกว่ามันจะ มีมีขึ้นทำให้เราเหนื่อยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ การรักษาที่ผ่านมาค่ะคุณแม่ก่อนที่จะมาพบทางคุณหมออะค่ะคุณแม่ได้มีการรักษาหรือดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
หมดเลยค่ะเอาทุกอย่าง
ค่ะ
<laughs> ไปหาหมอนวดจะไปหาหมอตรงไหนที่ว่าดีหรือว่าไปหาทานยาตรงไหนหรือว่าอาหารเสริมตัวไหนเอามาแทบทุกหมดเลยพอทานทานไป
ค่ะ
เอ๊ะก็ว่าจะท่าจะดีดูนานๆไปปุ๊บมันไม่รับอ่ะเหมือนร่างกายไม่รับแล้ว เลยว่าสภาพข้างในมันแย่แล้วเนี่ยเพราะว่าสิ่งนี้ที่คนอื่นเขาว่าดีเราก็รู้สึกว่าดีแต่ทีแรกพอนานๆเข้าร่างกายมันไม่รับ ก็คิดท้อก่อนที่จะมารักษาเนี่ยคิดท้ออย่างนี้คือท้อแล้วไม่รู้จะไปรักษายังไงแล้วนั่นเองอะจุดยืนไม่มีแล้วว่าเราจะไปทำตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นจนกระทั่งมาเจอใน YouTube
ค่ะ
ที่ของคุณวารุมีวารุณีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เจอเขาก็เลยว่าเอ๊ะทำไมโรคเขาเป็นเหมือนเราเลยแล้วอยู่แค่ประจวบนี่เองก็เลยบอกลองค้นเบอร์โทรสอบถามดูว่า
พี่วารุณี
เราอยู่ในเพศเนี้ยจะมารักษาอย่างเงี้ยได้ไหมคุณหมอให้คำแนะนำว่ามารักษาโรคครับไม่ได้รักษาทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยว่าเออลองเดินทางเข้ามา
ค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่ได้มาทำตรงนี้เพราะมีความเห็นผลว่าหนึ่งไม่ต้องทานยาไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเป็นสิ่งที่เรากลัวมากจากร่างกายลักษณะที่เป็นอยู่ทีแรกแล้วคิดว่าถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลแล้วมั้งเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะช่วงที่นอนหลับหลับตื่นตื่นน้ำทรมานมากไง คนอื่นเขาหลับกันอยู่ข้างกายเขาหลับแต่เราไม่หลับเนี่ยทรมานมากเลยอะ แล้วร่างกายเดินก็ไม่ไหวต้องเอาไม้ค้ำยันสองข้างนะ เดินไม่ได้เพราะการทรงตัวเสียหมดเลย
ค่ะ
ทำให้คิดมากว่าจะเป็นภาระกับคนรอบข้าง เราจะไปไหนดีอะไรเงี้ยแต่ได้มาทำตรงนี้ยังไม่ครบคอร์สดีเลยรู้สึกว่าดีขึ้นขนาดนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็ทุกๆคนในทีมงาน ให้ความดูแลตรงส่วนนี้สำหรับตัวเองค่ะได้ผลดีขึ้นมาขนาดนี้ค่ะ เลยอยากทราบว่าถ้าทุกคนอย่าปล่อยให้เป็นมากหรือว่าไม่มีคนดูแลมีโอกาสที่จะดูแลตัวเองได้ก็อยากให้มาตรงนี้ค่ะมาทำตรงนี้ดีกว่าเป็นมากจนหมดโอกาสนั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าสุขภาพ ที่ดีแล้วเนี่ยหาซื้อได้ง่ายๆก็ดีไปแต่ถ้าโอกาสตรงนั้นเราหมดไปแล้วเนี่ยคงไม่รู้จะไปเรียกร้องจากไหนได้นะคะ จุดยืนของชีวิตก็คือยังฝากโอกาสของชีวิตเราว่าเรายังจะทำสิ่งที่ช่วยเหลือกับบุคคลรอบข้างหรือยังได้โอกาสสร้างกุศลต่อไป มีโอกาสได้ทำกุศลตรงนี้ไม่ว่าจะดูแลพี่น้องเพื่อนบ้านหรือว่าจะมีโอกาสได้สร้างกุศลต่อไป จากตรงที่ดูแลตัวเองให้เข้าใจ อย่าให้เป็นมากอย่างตัวแม่ชีเองที่เป็นอยู่ขณะนี้นะคะ พอรู้สึกว่าทุกข์และทรมานนั่นเอง ไม่รู้จะไปบอกใคร แต่หายหายในที่สุดหรือว่าดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยก็ดีใจมากนะคะคือความเป็นตัวของตัวเองอ่ะจะกลับมา ที่เคยเหมือนรู้สึกว่าช่วยตัวเองก็ไม่ได้มันมีความซึมลงซึมลงจนไม่รู้จะบอกใครอะไรเงี้ยมองดูคนอื่นก็เหมือนว่าสมองไม่สั่งงานอย่างเงี้ย ค่ะมันเอื่อยเฉอยไปหมด จะกินก็จะไม่ไหวจะหาอะไรกินที่ว่าดีที่ว่าดีนะกินเข้าไปมันไม่รับแล้วในร่างกายเนี่ยคือผลมันวนเวียนความคิดเราวนเวียนอยู่อย่างเนี้ยว่าเราจะทำอะไรกับร่างกายเราดีหรือว่าจิตใจเราดี ทั้งที่เราก็เคยปฏิบัติอยู่แต่มันทำไม่ได้แล้ว เหมือนคนงี่เง่าแล้วอย่างนั้นเนี่ยบางทีบอกไม่เอาละเรื่องเนี้ยไม่ทำแล้วเรื่องนี้ปัดไปอย่างเงี้ย มันคิดไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย พอภาวะตรงนี้ ถ้าพูดถึง จากอะไรว่าอาหารเสริมที่ว่าดีเอามีกำลังหามาก่อนกินไปก่อนได้มาก่อนช่วยหนักๆเข้ายิ่งแย่ลง กลายเป็นขี้หลงขี้ลืมคือเริ่มแล้ววางอะไรไว้นะเอ๊ะว่าโทษเลยโทษคนอื่นว่าเราวางตรงนี้แล้วเขามาหยิบยื่นไปเนี่ยความหงุดหงิดมีมากขึ้น ตรงนี้เกิดขึ้นกับตัวเราจนแล้วเอ๊ะ น้องอยู่ข้างๆว่าแก่เยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอมาดูอ่ะมันอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ย เนี่ยเราก็เริ่มโทษตัวเองแล้วว่าโอ้ไม่ได้เรื่องแล้วอย่างเงี้ยถ้าใครอยู่ใกล้เขารู้ว่ามีอารมณ์หรือมีอาการแบบนี้มันบวกบวกบวกขึ้นมาเรื่อยๆ มันจะเป็นการน่าเกลียดสำหรับคนอยู่ใกล้ถ้าเขารู้ใจแล้วก็ดีถ้าไม่รู้ใจก็ต้องว่าแล้ว ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ก็รับอารมณ์ตรงนั้นกับเราคงไม่ได้อย่างนั้น มีอารมณ์ร้อนหงุดหงิดมากง่ายอะไรอย่างเงี้ย คนอยู่ใกล้ก็ไม่ได้แล้วไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนั้น เลยว่าหนักๆเข้าก็คือ นิ่งๆแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรออกไปแล้วลักษณะนั้น จนคนที่เรียกว่าเห็นคนคุยยืดด้วยอะไรด้วยเนี่ยเขาก็มาเขย่าพูดสิจะเอาอะไร เป็นลักษณะอย่างนั้นเลยว่าเอ๊ะไม่ไหวแล้วงั้น ก็ขออยู่นิ่งๆอะไรแบบนั้น คือกลายเป็นคนป่วย อายุมากๆขึ้นอย่างนั้นเนี่ย นิ่งอย่างเดียว เหมือน น้ำที่ใช้การไม่ได้แหละ จะเป็นน้ำร้อนน้ำเดือดน้ำเหม็นน้ำอะไรมันรวมอยู่ในจิตใจเราหมดเลย อย่างเงี้ยคืออารมณ์ของตัวเองที่เกิดขึ้น เลยอยากบอกฝากไว้สำหรับคนที่อยากดูแลตัวเองอย่าให้เป็นมากขนาดนี้ คือการที่เราต้องทำงานมากมายนั้นก็อาจจะจริงส่วนหนึ่ง แต่ในส่วนหนึ่งก็คือความรับผิดชอบ ยังมีอยู่ก็อยากจะให้มาดูแลตัวเองในสิ่งที่ควรจะ รักษาตัวเองให้ดีขึ้นหรือว่าคนที่เป็นมากๆอย่างตัวเองอย่างนี้แล้วเนี่ยให้ลองมาหาคุณหมอตรงนี้ดูนะคะ ว่าจะช่วยท่านได้ไหมนะคะก็ขอฝากไว้
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะค่ะคุณแม่อย่างมีมีบางคนเนี่ยเขาก็มักจะบอกว่าถ้าเรามีปัญหาสุขภาพเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องปลงอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ตัวตัวตัวเองก็เคยใช้คำพูดตัวนี้สำหรับตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเออเราปลงไม่ลงหรือยังไงว่ามันน่าจะปลงได้มากกว่านี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เออเจ็บอะไรมากมายคือปลงกับตัวเองอ่ะพยายามปลงให้ได้อย่างเงี้ยเคยใช้กับตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เคยใช้มาแล้วในช่วงที่เราคิดว่าเรามีกำลังที่กำลังจะก้าวเดินแข็งแรงเข้มแข็ง ให้รู้สึกก้าวเดินไปได้จริง แต่ถ้าเมื่อถึงตรงที่ลักษณะมันหัก มันไม่โค้งมันไม่งอแล้วนะแต่ตอนนี้มันจะหักแล้วอะคือขยับปุ๊บมันจะหักเลยเงี้ยสำหรับจิตใจของคนเราที่เป็นมากแล้วนั่นเอง อะไรอะหดหู่ก็มา อ่าท้อแท้ก็มา ความห่อเหี่ยวก็มา การคิดจะทำงานที่มันจะต้องสนุกกับงานมันก็หมดไปเนี่ย นั่นคือมันทำไม่ได้แล้ว การกระปี้กระเป๋ามันหายไป จากที่เราเคยคิดแล้วมันสว่างไสวว่าเราจะต้องทำไปได้ก้าวเดินไปได้มันมันมืดดำหมดอันนี้มันเป็นเลยลักษณะว่าถ้าจะปลงมันก็คือได้เดี่ยวเดียว ท่านั้นเวลาที่เราจะใช้เวลาปลงสำหรับตัวเองหรือว่าคนที่คิดว่า เออไม่เจอเข้ากับตัวเขาเองนะคะ เขาก็จะเข้าใจว่ายังทำได้อยู่เหมือนคนเรายังมีกำลังกำลังพายเรือไปได้อยู่อย่างนั้นนั่นคือเขาโอเคกับสิ่งที่เขาทำแต่ถ้าคนเป็นถึงขั้นขนาดเรียกว่า
ค่ะ
ตันแล้วแหละลองมาหมดแล้วแหละ อะไรที่ว่าดีเอาหมดแล้วแหละนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าปลงไม่ไหวแล้วค่ะ นอนนึกอยู่แล้วว่าเราจะตายแล้วละสิอย่างนั้นถ้าปลงแล้วก็ยอมตายไปเนี่ยนะจะมานึกเสียดายทีหลังรู้อย่างนี้ เราทำตั้งนานแล้วรู้อย่างนี้เราไม่ยอมแพ้ชีวิตหรอกอย่างนั้น
ค่ะ
นี่แหละค่ะคือว่าจุดของคนที่ยังไม่เจอเข้ากับตัวเอง ก็เลยบอกว่าต้องขอบคุณมากสำหรับคนที่เอาคลิปเก่าๆมาแล้วทำให้เราสามารถเห็นตรงจุดนั้นเลยมาเป็นจุดประกายขึ้นมาว่าเออเราคงจะมีทางที่จะเดินไปข้างหน้าได้อีกอยากจะทำถ้าทำได้แล้วมันก็ไม่เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำแล้วได้ผลขึ้นมาก็เหมือนเราเดินด้วยตัวเราเองได้ไม่ต้องไปให้คนมาพยุงแล้วเดินอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือหมดหว่างแล้วนี่ค่ะตรงจุดที่ว่า เห็นเขาว่าอ้าวคนนี้เขามีเหมือนเราเลยเอ๊ะคนนี้เขาป่วยแบบเดียวกับเลยเลย
คลิปที่คุณแม่ดูก็คือคุณวารุณี
ค่ะ ใช่
ให้คุณแม่ฝากอะไรถึงพี่วารุณีนิดนึงค่ะคุณแม่
ค่ะก็ต้องขอบคุณมากเลยจาก
ค่ะ
อาการหรือว่าคลิปที่คุณวรณีมาออกนะคะเป็นผลแล้วก็เป็นกุศลให้กับคนที่เป็นนะคะและคิดว่าโอ้เขาหายได้เขาเจอหมอดีหรือว่าเขาได้ทำตรงนี้แล้วเนี่ยพบกับทางสว่างของชีวิตว่าไม่ต้องทุกข์ทรมานกับโลกนี้ต่อไปไม่ต้องนอนโรงพยาบาลให้หมอไปผ่าตัดเอาตรงนั้นเอาตรงนี้เราคิดดูว่าจะรอดหรือไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นสุดท้าย ก็เลยว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณวรมีที่ ได้มาชมคลิปของคุณแล้วก็เป็นการที่เปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ เป็นมากๆอย่างที่คุณเป็นอยู่มาเจอเขาแล้วมันเหมือน โป๊ะให้เห็นเลยว่าทางสว่างหรือว่าทางที่จะไปเจออย่างเนี้ย เขามีกันเป็นแล้วเขาหายกันได้ นี่แหละค่ะ ก็เลยว่าเป็นผลประโยชน์ ถ้าใครได้ฟังผลจากตรงที่ว่าเราเคยเป็นอย่างนั้นเป็นโรคเดียวกันเนาะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วเขาเจอหมอดีแล้วก็ช่วยให้เขาหายได้เนี่ยเป็นความที่เรียกว่าเป็นบุญกุศลมากๆเลย อย่างนั้นคิดว่าได้ทุมได้ทำบุญหรือว่าสร้างกุศลเนี่ยมหาศาลทีเดียว จากบางคนอย่างตัวเองเนี่ย คิดแล้วว่าตันแล้วไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วเนี่ยพอมาตรงนี้ปุ๊บเออ เป็นเหมือนเราเลยอย่างอุทานออกมาเลยก็เลยว่าโอ๊ยทำไมคนนี้เขาเป็นเหมือนเราเลยความรู้สึกมันเลยเปลี่ยนไปว่าเอองั้นเราเราจะสู้กับโลกนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆเคสที่ทำไปอะค่ะ
เนี่ย
ก็จะมีเขามีความหวังกลับมานะคะ คุณแม่ในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ใช
เขาก็
่
สามารถกลับไปดูแลครอบครัว
จ้า
นะคะ หรือกลับไปทำอะไรใช้ชีวิตของเขา แต่ทางคุณแม่ค่ะ
จ้า
ก็คือต่างกัน นะคะ คุณแม่มีความตั้งใจนะคะ หรือมีความมุ่งหวังยังไงคะ หลังจากที่สุขภาพเราแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่
ตรงจุดจุดยืนของภาวะความที่เราเป็นอยู่ก็คิดว่ายังมีสิ่งอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
ค่ะ
ที่เรา ยังทำได้อยู่ ยังเป็นได้อยู่และยังมีคนที่เราต้องห่วงอยู่คือครอบครัวเป็นคุณแม่ยังเป็นน้องที่ป่วยอยู่ก็มีและคนที่อยู่ในกลุ่มงานร่วมงานในสำนักเดียวกันที่ป่วยอยู่ก็มีนะตรงจุดนั้นเราก็ยังมีกำลังใจที่จะไปเป็นกำลังใจให้เขาได้อีกแล้วก็ในการที่จะสร้างกุศลตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นไปอีกภาระหน้าที่ของการบุญกุศลเนี่ยมันไม่หยุดนะถ้าเราร่างกายยังแข็งอยู่จิตใจยังแข็งแรงได้อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พอเราสามารถแบ่งเบาภาระจากตัวเราเองที่ป่วยได้เนี่ยเราคิดว่าเราจะไปต่อสู้กับหน้าที่การงานหรือว่าโลกข้างหน้าที่ยังเป็นสังคมที่เราต้องช่วยเหลือคนอื่นได้อีกเนี่ยเป็นกุศลมากขึ้นไปอีกยังมีโอกาสแล้วก็ยังจะได้ทำต่อไป
ใกล้ถึงวันสงกรานต์ก็คือวันปีใหม่ไทยแล้วค่ะคุณแม่ อยากขอให้คุณแม่ให้ศีลให้พรนะคะ จุ๊กแล้วก็ท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็พอดีช่วงนี้เป็นช่วงของเมษาและเป็นช่วงเดือนเกิดของตัวเองด้วย
ค่ะ
ผลบุญนะคะจากตรงที่ เราได้สร้างกุศลมาหรือได้ทำความดีจากการอาจจะช่วยคนนู้นหยิบคนนี้จัดปัดกวาดบางคนไม่มีอะไรเลยทำความสะอาดในห้องในหอในพระหรือในบ้านตัวเราเองให้สะอาดสะอ้านก็เป็นบุญกุศลค่ะจากตรงที่จากเล็กไปหามากถ้ามีโอกาสที่ทำได้มากกว่านั้นก็คือใช้ วาจาใช้กิริยาที่จะเป็นกุศลต่อเนื่องจากคนอื่น ตรงนี้ในช่วงปีใหม่ก็เลยถือว่าจากบุญกุศลที่ร่างกายแข็งแรงดีแล้ว อาจจะเป็นว่าไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูคุณป้าพี่ป้าน้าอาที่ป่วยไข้อยู่ให้มีกำลังใจ แล้วก็สร้างเกราะป้องกันชีวิตให้กับลูกหลานเราเล็กๆน้อยๆไปอีกมีอีกนั่นคือกำลังใจจากพี่ป้าน้าอาอย่างตัวที่เราเราเป็นอยู่ก็ขอให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้รับความสุขความสมหวังในช่วงปีใหม่นี้ไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตามจะเป็นโรคก็ขอให้หายโรคจะเป็นความสุขก็ขอให้มีมากขึ้นมากขึ้นหวังสิ่งเป็นเงินเป็นทองต่างๆที่มีโอกาสจะได้ทำมาหากินก็ขอให้รับมาเยอะๆได้มามากๆแล้วก็สุขสมหวังนี้ในปีใหม่นี้จากบุญกุศลอาจจะได้บุญกุศลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกสถานที่ไม่ว่าจะที่บ้านที่ดูแลตามสถานที่ต่างๆที่เราเคยเคารพนับถือก็ขออ้างอิงในคุณพระศรีรัตนตรัย มาปกปักคุ้มครองรักษาให้ทุกๆท่าน ได้รับพรอันประเสริฐในสิ่งนี้ก็คือขอให้สมหวังทุกประการค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากค่ะที่ให้เกียรตินะคะทางจุ๊บได้มาสัมภาษณ์ถึงผลการรักษาจริงๆนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้คนนะคะที่มีปัญหาสุขภาพนะคะได้มีทางเลือกในการที่จะดูแลตัวเองนะคะก่อนที่จะสายไปหรือว่าก่อนที่จะหมดโอกาส
สาธุ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่มากค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะ